สวัสดีครับช่างเบิร์ดนะครับสอนซ่อมเครื่องชงกาแฟอยู่ที่บางแสนอยู่ที่ชลบุรีนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูเครื่องกันอีกแล้วนะครับนี่เป็นเครื่องตัวนี้ เครื่องที่ได้รับความนิยมจากอิตาลีเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ คุณสมบัติคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ว่าปัญหาตัวนี้ก็คืออที่ลูกค้ายกมาซ่อมนะครับนั่นก็คืออน้ำไม่ร้อนนะครับน้ำไม่ร้อนแล้วก็เป็นที่อะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับช่างเบิร์ดนะครับมีปัญหาเรื่องเอเครื่องชงกาแฟนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เเดี๋ยวเราไป ดูปัญหากันนะครับว่า เครื่องตัวนี้นะครับจะกลับกล้องไม่ได้ นี่เครื่องอิตาลีนะครับ นี่ครับเป็นเครื่อง bfc นะครับ Lira สองหัวชงนะครับเครื่องอิตาลี ปัญหาก็คือน้ำไม่ร้อนนะครับตอนนี้แก้ไขซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่ตัวสวิตช์นะครับนี่เดิมจะเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับ Select สวิตช์สอง สอง Select นะครับหนึ่งกับสองแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นอ่า Select เดียวก็คือบิดครั้งเดียวแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็น้ำร้อนปกติแล้วนะครับ เป็นหม้อต้มขนาดใหญ่เลยครับสิบสี่ลิตร แล้วก็มีตั้งระดับน้ำ สี่ปุ่มซ้ายขวามีสตรีมสองข้างนะครับ เครื่องอิตาลียังไงก็โอเคนะครับ น้ำร้อน สตรีม ชง นี่น้ำไหลปกตินะครับ ชงซ้ายตั้งระดับน้ำได้นะครับสี่ปุ่มซ้ายสี่ขวาสี่นะครับแล้วก็ มีปุ่มเมนวลอยู่ตรงนี้นะครับกดชงเมนวล ซ้ายขวาเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีเกจบอก แรงดันในหม้อต้มแล้วก็ด้านล่างเป็นแรงดันของ ตัวปั๊มนะครับนี่ตอนนี้ แรงดันอยู่ที่หกนะครับก็ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย ปกติจะต้องอยู่ที่ แปด เก้า สิบนะครับแรงดันปั๊ม ตัวนี้ก็ เอามารีวิวให้ดูนะครับก็เครื่อง โอเคทีเดียวสำหรับเครื่องตัวนี้ bfc Lira นะครับเหมาะสำหรับร้านใหญ่ๆนะครับคาเฟ่หรือ ตามงานนะครับออกบูธต่างๆนะครับร้านใหญ่ๆร้อยแก้วขึ้นไปได้สบายนะครับ ก็ นี่ครับ ให้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มองหาเครื่องชงกาแฟนะครับ แนะนำว่าเป็นเครื่องอิตาลีนะครับ ใช้งานทนทาน แล้วก็ไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับ ส่วนถ้าเครื่องมีปัญหาหรือว่าอะไหล่ต่างๆ ติดต่อสอบถามช่างเบิร์ดได้นะครับ อยู่ที่บางแสนอยู่ที่ชลบุรีนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ ทักมาสอบถามส่วนตัวได้เลยครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับ ติดต่อ ติดต่อตามช่องทางที่มาเจอคลิปนี้ได้เลยนะครับ